จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า จงอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระเจ้าในทุกๆทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น พี่น้องเรารู้นะคะว่าหลายครั้งที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้า แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางที่พระเจ้าจะใช้วิธีการของพระองค์กับเราได้นะคะ เรามีความคาดหวังว่าพระเจ้าจะต้องตอบเราแบบนี้แบบนี้ นี่คือทางออกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานจากพระเจ้าเนี่ย เรามักจะแนะนำวิธีการให้กับพระองค์ด้วยว่าพระองค์จะต้องตอบลูกในวิธีการนี้นะเพราะฉะนั้นหลายครั้งพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราแล้ว แต่เราไม่เห็น เพราะว่าเราเนี่ยจดจ่ออยู่ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ แต่พี่น้อง พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ แล้วพระองค์ทรงทำอะไรทุกอย่างในวิถีที่อัศจรรย์ แน่นอนว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำจะไม่ใช่วิธีการที่เราคิดหรือคาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยิน สิ่งที่เราคิดไม่ถึงนะ นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าพี่น้อง สิ่งที่เราต้องทำแค่นั้นคือการวางใจนะคะ แล้วบอกพระองค์ว่าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และวิธีการของพระองค์ ขอให้เราน่ะรับรู้พระองค์ได้ในทุกๆทางว่าพระองค์ทรงทำสิ่งใดในชีวิตของเรานะคะ หลายครั้งสิ่งที่มันดูไม่ดีนะคะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นพระพรในชีวิตของเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องวางใจในพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งนะคะ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นผลที่มาจากความบาปของเรานะคะ ถ้าเราทำบาปกับพระเจ้ามันจะเกิดการจ่ายราคาตามมานะคะ หลายครั้งถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้ว่ามันเป็นการจ่ายราคาของความบาปพี่น้องก็ต้องยอมรับด้วยความถ่อมใจนะคะ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำบาปอะไรกับพระเจ้า เราเดินสัตย์ซื่อกับพระเจ้า แต่สิ่งร้ายก็เกิดขึ้นกับเรานะคะ พี่น้องก็ต้องขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าในสถานการณ์ที่ร้ายมันมีพระพรที่ซ่อนอยู่นะคะ พระเจ้ากำลังอวยพรแล้วก็ตอบคำอธิษฐานเราในแบบที่เราคิดไม่ถึงนะคะ ในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของนาอามาน นาอามานเนี่ยมีครบบริบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ท่านเป็นกองแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่มีพร้อมทุกอย่างยกเว้นร่างกายของท่านที่เป็นโรคเรื้อนนะคะ เป็นโรคเรื้อน เป็นโรคที่น่ารังเกียจมากนะคะ ซึ่งคงจะทำความหนักใจให้กับท่านนะคะ แล้วก็คงเป็นสิ่งที่ท่านรู้สึกว่านี่คือสิ่งเดียวเท่านั้นที่อยากจะให้หายโรคนะคะ เพราะว่าไม่งั้นชีวิตของท่านก็จะครบบริบูรณ์ยอดเยี่ยมมากนะคะ เพราะฉะนั้นหญิงสาวใช้ของท่านก็แนะนำว่าให้มาหาเอลีชานะคะ นาอามานก็บอกว่าไม่เคยรู้จักพระเจ้านะคะ แต่ก็มาหาเอลีชาพร้อมด้วยกับของกำนัลของขวัญ แล้วพระคัมภีร์บอกว่านาอามานเนี่ยมาหาเอลีชาด้วยรถรบมาด้วยแบบเต็มยศมากเลยนะคะ แล้วสิ่งที่นาอามานคาดหวังก็คือว่า เมื่อเอลิชารู้ว่านาอามานผู้ยิ่งใหญ่มาหาเนี่ยจะต้องออกมาต้อนรับท่านออกต้อนรับท่านแล้วก็โบกไม้เท้าโบกไม้โบกมือแล้วท่านก็จะหายโรคทันทีนะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ท่านคาดหวังนะคะคืออะไรที่ง่ายสมศักดิ์ศรีของท่านนะคะท่านคิดว่าท่านเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นต้องได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้รับใช้ของพระเจ้าได้รับเกียรตินะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามมากนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอลิชาไม่ได้ออกมาหาท่านด้วยซ้ำไม่ได้ออกมาต้อนรับหรือทักทายท่านนะแล้วก็บอกว่าให้ท่านเนี่ยไปจุ่มน้ำไปจุ่มตัวที่แม่น้ำจอร์แดนเนี่ย7 ครั้ง7 วันโอ้ยนาอามานหัวเสียมากนะหัวเสียแทบจะหันหลังกลับเลยเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ท่านแบบคาดคิดเลยนะทำไมแบบผู้รับใช้พระเจ้าไม่ได้ให้เกียรติท่านนะท่านก็แบบ หัวเสียแล้วก็บ่นว่าแม่น้ำที่เมืองของท่านเนี่ยไม่สะอาดกว่านี้หรอแม่น้ำจอร์แดนก็เป็นแม่น้ำที่สกปรกฉันจะหายโรคได้ยังไงนะคะสารพัดที่จะคิดนั่นคือการคิดตามแบบของมนุษย์นะแต่ไม่ได้คิดแบบพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้สนใจวิธีการหรือ ความยิ่งใหญ่ของเรานะคะเราอาจจะเป็นคนที่แบบมั่งคั่งมีเงินเยอะถวายให้คริสตจักรเยอะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจะต้องตอบเราอย่างเป็นพิเศษนะคะพระเจ้าไม่ได้แบบปฏิบัติต่อเราแบบนั้นนะคะพระเจ้าทำสิ่งที่ อัศจรรย์และพระองค์ทรงแก้ไขปัญหาของเราได้แน่นอนนะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือว่าการยอมจำนนต่อพระองค์ยอมจำนนต่อวิธีการของพระเจ้าซึ่งเป็นวิธีการที่เราไม่ได้คาดคิดเป็นวิธีการที่เราไม่ชอบเลยนะคะแต่พระเจ้าอวยพรผ่านวิธีการนั้นนะคะแล้วในที่สุดแล้วก็คือนาอามานก็โอเคเชื่อฟังไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะคะท่านไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดนทุกวันครบ7วันพอครบ7วันปุ๊บการอัศจรรย์เกิดขึ้นตัวของท่านเนี่ยขาวสะอาดเหมือนเด็กเลยนะคะเนี่ย พี่น้อง พระเจ้าทำได้นะคะพระเจ้า จงใจที่จะทำวิธีการนี้กับนาอามานเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่านาอามานเนี่ยมีเนื้อหนังเยอะเขาไม่ได้เป็นผู้เชื่อนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นพระเจ้า ทำให้คนที่ยิ่งใหญ่เนี่ยถ่อมลงต่อพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นความถ่อมใจการเชื่อฟังนะจะนำเราไปสู่การทะลุทะลวงแล้วก็การแก้ไขปัญหาไม่ใช่วิธีการของเราพระองค์ไม่ได้ตอบคำอธิษฐานตามความดีความยิ่งใหญ่ของเราแต่พระองค์ตอบคำอธิษฐานของเราเมื่อเราถ่อมใจและเชื่อฟังในวิธีการของพระองค์ซึ่งบางครั้งมันดูไม่เข้าท่าในสายตาของมนุษย์บางครั้งมันดูไม่ออกเลยว่านี่คือพระพรนะแต่พี่น้องเชื่อข้าพเจ้านะคะว่า เมื่อเราถ่อมใจต่อพระเจ้าเราทำตามพระองค์นะคะพี่น้องจะได้รับพระพรแล้วการปลดปล่อยแน่นอนนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะที่เราจะมีหัวใจที่ถ่อมต่อพระเจ้ามีหัวใจที่เชื่อฟังนะเพื่อพี่น้องจะพบการอัศจรรย์ในพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ